ครับท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับในการที่จะมาแถลงข่าวนะครับโดยท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนนะครับท่านเป็นประธานพิจารณามารยาทวินัยของ ข้อประท้วงนะครับของสมาคมฟุตบอล นะฮะในกรณีที่ การท่าเรือนะครับกับเมืองทองแฟนบอลนั้นมีการทะเลาะแล้วก็ปะทะกันนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับตอนนี้ท่านพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเรา ฟังการแถลงข่าวท่านพร้อมๆกันเลยครับ
ทราบได้ไงว่าผมพร้อมแล้ว
พวกเรารอกันนานแล้วครับพร้อมแล้วครับท่านครับ
ขอบคุณมากที่ให้ความสนใจ ก็ทางสมาคมกีฬาฟุตบอล แห่งประเทศไทยพยายามที่จะ พัฒนาไปพร้อมๆกัน ทั้งนักกีฬา ทั้งสโมสร ทั้งกองเชียร์ ทั้งฝ่ายจัดการแข่งขัน เราคงไม่ต้องการให้ บอลไทยไปมวยโลก เราควรต้องการให้ฟุตบอลไทยไปบอลโลกมากกว่านะครับ ในเหตุการณ์ระหว่าง คู่เมืองทองกับท่าเรือ เมื่อ 14 กันยายน ก็เป็นเหตุการณ์ซ้ำซากต้องยอมรับนะครับไม่ใช่ครั้งที่หนึ่ง และก็ไม่ใช่ครั้งที่สองด้วย ผมจำได้ผมเคยมาเป็น กรรมการคณะนี้ ครั้งนั้นยังไม่เป็นประธาน บอลถ้วยเหมือนกันแข่งสนามศุภ แล้วก็เมื่อปี 57 แข่งที่สนามเมืองทองก็เหตุการณ์ซ้ำรอยอีก2 ปีให้หลังคือ 14 กันยาก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีก ทีนี้ ปัญหาก็มีอยู่ว่า เมื่อปี 57 มีการตัดแต้ม 9 แต้ม ครั้งนี้เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์ ก็มีความโกลาหลเกิดขึ้นมากพอสมควร ว่าครั้งนี้จะตัด9 แต้มอีกไหม ทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า เมื่อครั้งนั้นเนี่ยเป็นการแข่งไทยลีก เป็นบอลถ้วยเป็นบอลไทยลีก ซึ่งมีแต้มสะสม แต่เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการพบกันในบอลถ้วย ซึ่งไม่มีแต้มสะสม ดังนั้นในเรื่องของการตัดแต้ม จึงไม่มีประเด็นนี้ พูดตรงๆว่า คณะกรรมการพิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วว่าการตัดแต้ม คงทำไม่ได้ เพราะว่าเป็นบอลถ้วยจะเอา เหตุการณ์ที่เกิดไปตัดแต้มในฟุตบอลไทยลีกมันคนละเรื่องกัน นั่นกรรมการพิจารณาเป็นเอกฉันท์ว่าจะไม่มีการตัดแต้ม แต่โทษอื่นต้องมีนะครับและกรณีตัดแต้มตามข้อบังคับ คณะกรรมการจะมีข้อบังคับที่ใช้ ทั้งประมวลวินัยของฟีฟ่า เพราะเราจะพัฒนาไปบอลโลก เราเป็นสมาชิกฟีฟ่า จากข้อบังคับของฟีฟ่าเราก็มามีข้อบังคับของสมาคม นะครับ ก็ชัดเจนว่า ในการตัดแต้มคงไม่มีประเด็นนี้เกิด ประเด็นที่สองครับ ในเรื่องของการปรับแพ้ ก็นำเรียนว่าการแข่งขันในเกมวันที่ 14 เนี่ยเป็นแฟร์เกมเป็นการแข่งขันที่ ค่อนข้างบริสุทธิ์ยุติธรรม นักกีฬาเล่นกันอย่าง เต็มกำลังความสามารถ กรรมการก็ทำหน้าที่ได้ดีทุกอย่างไม่มีปัญหาในเกม เป็นเรื่องของกองเชียร์ ดังนั้นถ้าเราไปตัดให้เกมแพ้ เท่ากับลงโทษนักกีฬา ผมว่าผิดตัว นะครับ แล้วก็ข้อบังคับก็เอามาปรับใช้ไม่ได้การปรับแพ้ ประเด็นนี้ก็ไม่มีครับ สรุปสั้นๆว่า กรณีนี้ไม่มีตัดแต้มไม่มีปรับแพ้ เพราะข้อบังคับ ไปไม่ถึงตรงนั้นนะ ประเด็นเหตุการณ์ ก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่า ในเกมจบ หลังจากจบเกม มีการยั่วยุเกิดขึ้น มีภาพ มีพยานบุคคล มีพยานวัตถุ ไม่ว่าจะเป็นวงจรปิด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอะไรครบหมดนะครับ พอยั่วยุกันระดับหนึ่ง ตามแผนรปภ.นี่ดีมากครับ แผนรักษาความปลอดภัย ของสภ.ปากเกร็ด เรียกว่าแผนเผชิญเหตุ ออกแผนร่วมกับทาง ฝ่ายจัดการแข่งขัน ถ้าทำตามแผนได้ก็น่าจะปลอดภัย ก็แปลว่าเมื่อจบเกมการแข่งขันแล้วเนี่ยกองเชียร์เมืองทองจะต้องอยู่กับที่ก่อน ให้กองเชียร์ท่าเรือตั้งขบวน แล้วคันสุดท้ายขึ้นทางด่วน กองเชียร์เมืองทองถึงจะออกนอกสนามได้ งั้นโอกาสตีก็จะไม่มีเลย ทำแผนนะ แล้วแผนเนี้ยรปภ.ไปถึงทางด่วน นะครับ แต่เหตุการณ์ในวันนั้นจากการยั่วยุก็เลย มีการออกกันนอกสนามมาก่อน กองเชียร์ท่าเรือก็ไม่ยอมขึ้นทางด่วน กองเชียร์เมืองทองก็ตามออกไป งั้นปัญหาว่าใครจะก่อเหตุ ใครจะป้องกันสมควรแก่เหตุไม่มีครับ ตั้งใจจะไปตีกันพูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่า และตรงจุดเดิม คือตรงแยกเดาใจนั่นแหละ นะครับ ดังนั้นก็เป็นการ ทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และมีเจ็บสาหัสด้วยครั้งนี้นะครับ ทรัพย์สินทางราชการเสียหายมีรถตำรวจ ทั้งรถยนต์ทั้งรถจักรยานยนต์ เจ้าหน้าที่บาดเจ็บด้วย ก็เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรง และกองเชียร์สองทีมนี้ก็มีปัญหาอย่างนี้หลายครั้ง คณะกรรมการมีมติเป็นเอกฉันท์ครับ ลงโทษ ดังต่อไปนี้ครับ โทษที่หนึ่งครับ ห้ามกองเชียร์ทั้งสองทีมทั้งสองสโมสร เข้าเชียร์ทีมตัวเอง จนหมดฤดูการแข่งขันครั้งนี้ ไม่ว่าจะพบกับใคร ท่าเรือพบกับสงขลา หรือพบกับบุรีรัมย์หรือพบกับใครก็แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องพบกับเมืองทอง ห้ามกองเชียร์ทั้งท่าเรือและเมืองทองเข้าเชียร์จนหมดฤดูกาล 2559 ทุกรายการแข่งขันที่สมาคมเป็นผู้จัด ทั้งสองทีมนะครับ ที่สองครับ ในฤดูกาลหน้า 2560 เมืองทองพบกับท่าเรือ ห้ามกองเชียร์ทั้งสองทีม ไปตลอดฤดูกาล 2560 ลงโทษข้ามปีครับ ไม่เข็ดอีกไม่รู้จะว่าไง ก็แปลว่า ถ้าท่าเรือแข่งกับเมืองทอง ฤดูกาลนี้ ทะลุไปฤดูกาลหน้าจะไม่มีกองเชียร์ทั้งสองทีม เฉพาะฤดูกาลนี้พบกับใครก็ห้าม ชัดเจนนะครับ นั่นคือโทษแบนกองเชียร์เราต้องลงโทษในถูกตัวครับปัญหาเกิดจากกองเชียร์ครับ ไปลงนักกีฬาไม่ถูกแน่ โทษปรับครับอาจจะปรับเล็กน้อยเพราะว่าเป็นบอลถ้วย โทษปรับอยู่ในข้อบังคับข้อ 4.1 ของข้อบังคับที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ 4.10 เราปรับได้สูงสุด 100,000 บาท แต่เนื่องจากเป็นบอลถ้วย ให้ปรับแค่1 ใน 3อย่าเพิ่งหัวเราะนะครับปรับแค่ได้แค่ 33,333 บาท ปรับได้เท่านั้นแหละครับ แต่คณะกรรมการมีอำนาจที่จะพิจารณาเพิ่มโทษได้อีก เนื่องจากทำผิดหลายครั้งนะครับคณะกรรมการเพิ่มได้ไม่เกิน 100,000 บาทก็ปรับเพิ่มอีกทีมละ100,000 บาทก็เป็น ถูกปรับทีมละ 133,333 บาท นะครับ คราวนี้มาดูในซีกของเจ้าภาพครับ ท่าเรือจบแล้ว กองเชียร์เมืองทองกองเชียร์ท่าเรือจบแล้ว มาถึงทีมจัดการแข่งขันครับก็คือทีมเมืองทอง แผนรักษาความปลอดภัย ค่อนข้างดีค่อนข้างใช้ได้ ผมเคยดูแผนนี้มาตั้งแต่2 ปีที่แล้วครับ เพราะผมเป็นผู้อดีตผู้บัญชาการภูธรภาคหนึ่ง ผมรับผิดชอบสภ.ปากเกร็ดด้วย ในยุคนั้นไม่ใช่57นะผมเป็น58ในยุคนั้นผมไปควบคุมด้วยตนเองทำได้ตามแผนนี้ พอผมเกษียณมาเพิ่งจะตีกันไม่เกี่ยวกับผม แผนนี้ดีแต่การปฏิบัติตามแผนไม่ดี ก็เท่ากับว่าระบบรักษาความปลอดภัยไม่ได้มาตรฐาน ลงโทษ สโมสรเมืองทองห้ามจัดการแข่งขันโดยใช้สนามเมืองทองเป็นสนามแข่งขัน ในทุกรายการที่สมาคม เป็นผู้จัด5 นัดติดต่อกัน เบื้องต้นนะครับ แล้วให้เสนอแผนรักษาความปลอดภัยขึ้นมาใหม่ ให้ทาง คณะกรรมการนี้โดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยโดยคณะกรรมการชุดนี้ อาจจะตั้งผู้เชี่ยวชาญไปดูแผนในรายละเอียด ดูจริงด้วยทดลองจริงด้วยว่าคุณจะระบายคนยังไง คุณจะรปภ.ยังไงที่จะไม่ให้ตีกันอีก แล้วค่อย ใช้เป็นสนามได้อีกเบื้องต้นห้าม5 นัด เสนอแผนรปภ.ขึ้นมา ให้คณะกรรมการตรวจก่อน ถ้าผ่านจะให้ใช้ในนัดที่6ถ้าไม่ผ่านก็จะ ให้พิจารณาปรับแผนรปภ.จนกว่าจะได้มาตรฐานระดับ ที่น่าพอใจของสมาคมแล้วถึงจะให้ใช้เป็นสนามแข่งขัน ครับ จบ
5 นัดของเมืองทองนี่รวมกับ BBCU ที่ผ่าน
อะไรนะ
5 นัดที่เมืองทองเล่นกับเกมเหย้าครับ
เริ่มแต่วันนี้ครับเริ่มตั้งแต่ กำหนดโทษวันนี้
แต่ว่าแมตช์กับ BBCU ที่ผ่านมาไม่รวม
ไม่เกี่ยว นี่รอตั้งนานถามเท่านี้เองอ่ะ ไม่เหมือนข่าวอาชญากรรมถามเยอะ มีคำถามไหมครับ
5.3.17 เรื่องความบกพร่อง30,000ครับ
อ๋อ
5.3.17 ครับ
อีกนิดนึงตกไปนิดนึง ในเรื่องของระบบรปภ นอกจากจะห้ามไม่ให้ใช้เป็นสนามแข่ง5นัดแล้ว มีโทษปรับด้วย ตามข้อ 5.3.17 ของข้อบังคับนะฮะ ถามว่าข้อบังคับนี้เนี่ยกรรมการมานั่งเขียนเอาเองไหมไม่ใช่ครับ มาจากธรรมนูญตัวนี้แหละครับคือกฎฟีฟ่า แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นไทยปรับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็กลายเป็นข้อบังคับของสมาคมใช้ต่อเนื่องกันมา แล้วก็ข้อบังคับนี้ก็อยู่ ตามสมาชิกสโมสรทุกสโมสรมีหมดนะครับ เมื่อสักครู่เราก็เชิญทาง ตัวแทนเมืองทองมาชี้แจงประกอบ อธิบายเข้าใจดีแล้ว นะครับแต่โทษเขายังไม่ทราบผมบอกว่าจะทราบโทษก่อนพระอาทิตย์ตกดิน ก็วันนี้ครับทราบแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็คงทราบโทษแล้ว ในเรื่องของมาตรฐานรักษาความปลอดภัยนอกจากจะห้ามใช้สนามและมีโทษปรับอยู่ด้วย ปรับตามข้อ 5.3.17 ไม่เกิน 100,000 บาทแต่เนื่องจากเป็นบอลถ้วย ปรับแค่1 ใน 3ก็เหลือ 33,333 บาทไปบวกกับ 133,000 เดิมก็ประมาณ 166,666 นะครับประมาณนั้นแหละครับเมืองทองนะ ส่วนท่าเรือก็จะโดนแค่ 133,333 นะครับ ส่วนเรื่องแบน ก็แบนทุกนัดที่เหลือในปีนี้ไม่ว่าเจอใครห้ามกองเชียร์เข้าเชียร์เข้าชมพอปีหน้าคู่นี้เจอกันห้ามกองเชียร์เข้าชม แบนสนามเมืองทอง5นัดติดต่อกันเสนอแผนรปภ.ขึ้นมา จนกว่าสมาคมจะเห็นว่าแผนใช้ได้น่าไว้ใจไปทดลองใช้แล้วก็ค่อยว่ากัน นะครับ จบ
ต้องไปเตะแบบเป็นกลางใช่ไหมครับ
จะไปเตะสนามไหนต้องเสนอให้ทางสมาคมให้คณะกรรมการไปตรวจสอบ
แล้วถ้า FA คัพ
ก่อน
เจอกันรอบสี่ทีมสุดท้ายครับ
บอลทุกถ้วย
ปีนี้
ที่สมาคม ที่อยู่ใต้ร่มสมาคม ยกเว้นสมาคมวินเซิร์ฟจัดก็ไปว่ากันไป
การตรวจสอบหาคนผิดเพื่อแบนห้ามเข้า
ในเรื่องของความผิดเมื่อกี้ก็เชิญทางพนักงานสอบสวนมานะครับก็จะตั้งข้อหา ทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันจนเป็นเหตุให้มีผู้รับบาดเจ็บและบาดเจ็บสาหัส ชุลมุนต่อสู้ นะครับ แล้วตอนนี้เราน่าจะได้พยานปากสำคัญที่จะมาชี้บุคคลเพราะเรามีวงจรปิดเยอะมาก โดยเฉพาะวงจรปิดที่ได้จากรถบัญชาการของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งของสภ.นนทบุรีเขาจะส่งไอ้โคลนขึ้นไปถ่าย ตอนนี้เห็นหน้าหมดเลย เราจะดำเนินคดีกับแกนนำที่ไปตีกันทุกคน นะครับภาพที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยกองเชียร์สโมสรสามารถชี้ได้ว่าคือใคร ถ้าทราบแล้วก็เข้ามอบตัว ถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องออกหมายจับ พนักงานสอบสวนทราบหมดแล้วนะครับก็จะดำเนินคดีกับทุกคน สโมสรยินดีให้ความร่วมมือ สโมสรเองก็อยากจะให้มีกองเชียร์ที่เป็นกองเชียร์กีฬา ไม่ใช่ถือโอกาสมาไล่ตีกัน เด็กช่างกลก็พอแล้ว
ถ้าเกิดแฟนบอลทั้งสองทีมไปมีปัญหากับทีมอื่นอีกจะมีมาตรการเด็ดขาด
แฟนบอลทั้งสองทีมไปมีปัญหากับทีมอื่นอีกก็มีปัญหาไม่ได้เพราะห้าม เจอใครก็ห้าม เพราะตอนนี้เราห้าม ฤดูกาลนี้นะเจอใครก็ห้ามกองเชียร์เมืองทองก็ห้ามกองเชียร์ท่าเรือก็ห้ามงั้นโอกาสที่เขาจะไปตีคนอื่นไม่มี
ถ้าหลังจากนั้น
หลังจากนั้นถ้าเขาเจอกันเองห้ามแต่ถ้าเขาไปเจอกับทีมอื่นถ้ามีปัญหาก็ต้องพิจารณาเป็นเคสไป ครับ
ถ้าเกิดเหตุซ้ำรอยยังตีเหมือนเดิมทำไงต่อครับ
ก็ดำเนินการเหมือนเดิมอีก
ไม่มีโทษ
เราจะถามว่ามีเพิ่มโทษไหมใช่ไหมในข้อบังคับยังไม่มี แต่โทษแบนก็จะยืดออกไป โทษแบนก็คือห้ามกองเชียร์เนี่ยแทนที่จะห้ามฤดูกาลเดียวก็อาจจะห้ามไปทั้งปีทั้งชาติรวมทั้งชาติหน้าด้วยเพราะไอ้ตรงโทษแบนเนี่ยไม่ได้บอกไว้ว่าห้ามแบนได้เท่าไหร่ แบนได้ตามความเหมาะสมนี่ผมแบนทั้งฤดูกาลเลยนะก็แปลว่าฤดูกาลนี้หมดฤดูกาลฤดูกาลหน้าทั้งฤดูกาลด้วย
ในนัดชิงโตโยต้าลีกครับเมืองทองเจอบุรีรัมย์ ต้องแสดงว่าบุรีรัมย์เข้าได้ทีมเดียวถูกไหมครับแฟนบอล
ก็ข้อบังคับก็ผมอ่านให้ฟังแล้วไปคิดเองบ้างดิ
เข้าใจครับเข้าใจแต่ว่าคือเข้าได้ทีมเดียวถูกไหมครับ ก็คือจะมีการแบบให้แบบ เหลือน้อยกว่าเดิมไหมเพราะว่าอะไรเงี้ยว่าเกี่ยวกับระบบความรักษาความปลอดภัยด้วยครับ
การแข่งขัน ตลอดฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเจอกับใครห้ามกองเชียร์ของทีมนั้นก็คือทั้งท่าเรือและ เมืองทองไม่ว่าจะเจอกับใครห้ามเข้าชม ก็แปลว่าไม่ว่าจะเจอกับใคร
จะใส่ชุดนอกไว้อะครับ จะกั้นพื้นที่ตรงเจ้าบ้านไว้เลยใช่ไหมให้โล่งๆเลยใช่ไหมครับถ้ามีแต่ทีมเดียว
ถูกคือถ้ามีกองเชียร์ฝ่ายนี้เข้าไปคู่แข่งก็ต้องฟ้อง
สมมติเป็นเล่นเจ้าบ้านเนี่ย
เข้าใจยัง เพราะคู่แข่งก็ไม่อยากให้มีกองเชียร์ฝ่ายนี้เหมือนมวยชกกันอ่ะอีกข้างมีกองเชียร์ข้างเดียวยกหมัดไม่ไหวหรอกอีกทีมนึงอ่ะ งั้น สโมสรสังกัดเนี่ยต้องดูนักกีฬาต้องดูกองเชียร์ด้วย เพราะเราต้องพัฒนาไปอย่างนี้ไม่ใช่เราไปแข่งกับชาวบ้านเขาแล้วยกพวกไปตีกับเขาก็คงไม่มีใครแข่งกับเรา ผมบอกแล้วว่าบอลไทยไปบอลโลกไม่ใช่บอลไทยไปมวยโลกคนละเรื่องกัน
แต่เขามีสิทธิ์
ไอ้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเมื่อกี้ก็คุยเขามีฝ่ายกฎหมายมาเขามีสิทธิอุทธรณ์ เพราะคณะผมจะมีคณะที่อยู่เหนือผมก็คือคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ ส่วนถ้าเขาไม่พอใจโทษเขาอุทธรณ์โทษได้ อุทธรณ์ความผิดได้ว่าเขาไม่ผิดอุทธรณ์โทษได้อุทธรณ์ได้ครบหมดอ่ะแต่ข้อจริงอย่างเงี้ยมันเป็นที่ประจักษ์ว่ากองเชียร์ตีกัน แล้วก็เย้ยวกันจากในสนามแล้วก็ลากกันไปตีข้างสนามแล้วเป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้เคยลงโทษหนักกว่านี้ด้วยซ้ำไปก็คือตัดคนละ9แต้ม แต่ครั้งนั้นมันเป็นบอลลีกมันมีแต้มให้ตัดครั้งนี้เป็นบอลถ้วยแพ้แล้วตกไม่มีแต้มผมก็ไม่รู้จะไปตัดแต้มใคร ครั้นจะตัดแต้มข้ามถ้วยมันก็ไม่ใช่แล้ว มวยไปล้มที่เวทีอ้อมน้อยแล้วมาห้ามชก ราชดำเนินไม่ห้ามชกลาสเวกัสมันไปกันใหญ่แล้ว กรรมการนี้ไม่มั่วดูหน้าเหมือนมั่วแต่ไม่มั่ว เท่านั้นแหละ
ท่านครับในครั้งหน้าครับสมมติกรณีในปีถัดๆไปสมมติเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกในบอลลีกคือในบทลงโทษเนี่ยมันจะยังไม่มีบอกชัดเจนว่ามีตัดแต้มอะไรเงี้ยครับในบอลลีกนะครับสมมติถ้าในอนาคตในปีหน้าเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นไปใน
ในบอลลีกมีตัดแต้ม
คือ
มี
ก็ยืนยันว่าจะตัดแต้ม
ถ้าผิดแล้วเข้าข้อบังคับปรับโทษได้เราก็ต้องทำ ครับทำเหมือนกันครับ ไอ้ที่ไม่ตัดเพราะว่าบอลถ้วยมันไม่มีแต้มไม่ตัดมันแพ้แล้วตกไม่ใช่เล่นแล้วสะสมแต้ม เข้าใจดีหมดแล้วไม่รู้ถามทำไม
จะเพิ่มอย่างนี้จะเพิ่มโทษแบนไม่ให้แข่งนะครับถ้าตีในลีกเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปตีในลีกโดนตัดแต้มมาตีในบอลถ้วยดีกว่า โทษน้อยกว่าอย่างเงี้ยจะมีเพิ่มไหมครับในอนาคต
ไม่น้อยดิน้อยไง
อ้าวก็ตีในบอลลีกโดนตัดแต้มเฉยๆแต่ว่าบอลถ้วยอ่ะแค่โดนแบนเฉย
ไอ้กรณีตัดแต้มกองเชียร์เนี่ยข้อบังคับก็จะเขียนไว้ว่าตัดแต้มได้กรณีไหนบ้างจริงๆตีกันเนี่ยถ้าตีกันไม่ใช่ในสนามนะ ให้ตัดแต้ม กรณีหนึ่งขึ้นป้ายยั่วยุกองเชียร์ก็จะเขียนไว้ในข้อ 4.10 ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยสมมติว่าขึ้นป้ายด่าเขาขึ้นป้ายเหยียดหยามเขา
4.5 ครับ
4.5 เราเคยตัดแต้มไปแล้ว ทีมอะไรผมไม่รู้อย่าไปเอ่ยเขาดีกว่า ประเภทเดนว่าเขาว่าเป็นเดนของทีมนั้นเป็นเศษเหลือของทีมนั้นผมตัดแต้มไปแล้ว งั้นก็ลงโทษชัดเจนฮะตามข้อบังคับเพราะถ้าเราลงผิดข้อบังคับเนี่ย เราเองก็มีความผิด นะ ผมจับคนเข้าคุกมาไม่ใช่เป็นหมื่นคนมามั่วกับเรื่องมันอย่างนี้ ครับขอบคุณครับ เสียเวลาที่รอคอยไหม
ไม่ครับ
โอเค
ได้จังหวะครับ
ชัดเจนนะ
ครับ